88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น DAIWA SUPER ST 20 นะครับผม DAIWA SUPER ST 20 นะ อันนี้เป็นรอก jig นะครับ เอาไป jig รอก jig Made in Japan นะครับ ตัวนี้มันจะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาก็คือนี่ครับ ตรงนี้นะฮะไอ้นี่คือระบบ flipping นะครับ ถ้าเราเปิดไว้อย่างเงี้ยก็คือเป็นรอกทั่วไปปกติก็คือกดสับกด สับกดสับนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไอ้ตัวนี้กลับมานะครับ เอามาข้างหลัง นะตอนแรกมันอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะผมจะโยกมันกลับมาข้างหลังแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบกดเด้งเลยนะครับ กดปล่อยกดปล่อยนะครับ ก็คือตอนที่เราปล่อยสายลงไปในน้ำใช่ไหมครับ แล้วเราปล่อยมือปั๊บเราก็ไม่ต้องมาสับแขนเลย ก็คือหมุนรอกก็ทำงานได้เลยนะครับ กับระบบเดิมก็คือเรากดเราปล่อยสายลงไปแล้วเราต้องมาสับแขนนะครับ มันถึงรอกมันถึงจะทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้จะมีตัวเขาเรียกว่าตัวกันตีกลับนะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังนะครับ ถ้าเราเปิดไว้มันก็จะเป็นเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ หมุนกลับไม่ได้นะเป็นตัวกันตีกลับเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ไม่มีปรับหน่วงนะครับ ไม่มีระบบหน่วงตรงนี้นะครับ มีแต่ปรับคอน spool อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านในของ spool นะครับ จะมีริ้วรอยนี่พวกนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีริ้วรอย เป็นรอยขูดขูดขีดขีดนะครับผม แต่โดยรวมแล้วก็ยังสวยอยู่นะครับ รอกหมุนลื่นพร้อมใช้งานนะ หมุนลื่นพร้อมใช้งานนะครับ ไปถึงก็ขึ้นสายตกได้เลยนะครับ service ง่ายมากนะครับ ถอดน็อต2ตัวนะครับ ถอด1 1 2ข้างบนนะครับ มันก็จะสามารถถอดอีกฝั่งได้มา ผมถอดให้ดู ปึ๊บ แน่นมากนะครับ นี่นะฮะถอดตัวนี้ กับตัวนี้ แล้วมันก็จะนี่ครับ ถอดออกมาเป็นแบบนี้นะฮะมันสามารถเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ดึง spool ออกมาได้ด้วยนะครับผม เห็นไหมครับ ดึง spool ออกมาไว้หยอดน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ ถอดน็อต2ตัวง่ายๆครับผม แล้วก็วิธีประกอบก็แค่ดันมันเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุน2ตัวนี้เหมือนกัน อ่ะนี่ครับเรียบร้อยนะ ก็ใช้งานได้แล้ว นะครับ